นำเสนองานเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์ จัดทำโดยนางสาวพรยมน ตองติดรำ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เลขที่ สามสิบเก้า จุดประสงค์ในการนำเสนองาน เพื่อเพิ่มคะแนนวิชาประวัติศาสตร์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ หมายถึงร่องรอยการกระทำ การพูด การเขียน การประดิษฐ์ การอยู่อาศัยของมนุษย์ หรือลึกไปกว่านั้น คือความคิดอ่าน โลกทัศน์ ความรู้สึก ประเพณีของมนุษย์ในอดีต และสิ่งที่มนุษย์ทิ้งร่องรอยไว้ หลักฐานทางประวัติศาสตร์จำแนกได้เป็นสองลักษณะคือ แบ่งตามลำดับความสำคัญ ได้แก่ หลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรอง สอง แบ่งตามลักษณะหรือวิธีการบันทึก ได้แก่ หลักฐานลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานทางประวัติศาสตร์ โดยแบ่งตามลำดับความสำคัญ ได้แก่ หลักฐานชั้นต้น หรือหลักฐานปฐมภูมิ เป็นหลักฐานที่มาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นจริงๆ โดยมีการบันทึกของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรง หรือผู้ที่รู้เหตุการณ์นั้นด้วยตนเอง ดังนั้นหลักฐานช่วงต้นจึงเป็นหลักฐานที่มีความสำคัญและน่าเชื่อถือมากที่สุด เพราะบันทึกของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ หรือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บันทึกไว้ เช่น จดหมายเหตุ คำสัมภาษณ์ เอกสารทางราชการ บันทึกความทรงจำ กฎหมาย หนังสือพิมพ์ ภาพยนตร์ สไลด์ วีดิทัศน์ แถบบันทึกเสียง โบราณสถาน ตัวอย่างหลักฐานชั้นปฐมภูมิ หรือหลักฐานชั้นต้น สอง หลักฐานชั้นรอง หรือหลักฐานทุติยภูมิ เป็นหลักฐานที่เขียนขึ้นโดยบุคคลที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นโดยตรง โดยมีการเรียบเรียงขึ้นมาภายหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นๆแล้ว ส่วนใหญ่อยู่ในรูปของบทความ วิชาการ และหนังสือต่างๆ เช่น พงศาวดาร ตำนาน บันทึกบอกคำเล่า ผลงานทางการศึกษา และนักวิชาการค้นคว้า สำหรับหลักฐานชั้นรองนั้นมีข้อดี คือมีความสะดวกและง่ายในการศึกษาทำความเข้าใจ เนื่องจากเป็นข้อมูลที่ได้ผ่านจากการค้นคว้ามาแล้ว ตรวจสอบข้อมูล วิเคราะห์เหตุการณ์ และอธิบายไว้อย่างเป็นระบบ โดยนักประวัติศาสตร์ ตัวอย่างหลักฐานทุติยภูมิ หรือหลักฐานชั้นรอง หลักฐานทางประวัติศาสตร์ โดยแบ่งตามลักษณะหรือวิธีการบันทึก ได้แก่ หลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษร หมายถึงหลักฐานที่เป็นตัวหนังสือ เช่น หลักศิลาจารึก พงศาวดาร จดหมายเหตุ บันทึกความทรงจำ วรรณกรรม เอกสารทางวิชาการ ชีวประวัติ หนังสือพิมพ์ นิตยสาร บันทึกคำให้การ หรือการสัมภาษณ์ และเอกสารราชการ หลักฐานประเภทนั้น มันเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทย ตัวอย่างหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร สอง หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร หมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ทั้งหมดที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ได้แก่สิ่งก่อสร้าง โบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปะการแสดง คำบอกเล่า นาฏศิลป์ ดนตรี หรือจิตรกรรม ตัวอย่างหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร สรุปหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์หมายถึงร่องรอยการกระทำ การพูด การเขียน การประดิษฐ์ อยู่อาศัยของมนุษย์ หรือลึกไปกว่าที่ปรากฏอยู่ภายนอก คือความคิดอ่าน โลกทัศน์ความรู้สึก ประเพณี หลักฐานทางประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง หลักฐานที่ลำดับความสำคัญ คือหลักฐานปฐมภูมิและหลักฐานทุติยภูมิ สอง หลักฐานที่แบ่งตามลักษณะหรือวิธีการบันทึก คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ขอจบการนำเสนอเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์เพียงเท่านี้ค่ะ